ตำรวจทางหลวงเชื่อปม ส่วยทางหลวง ต้นเหตุยิงสารวัตรแบงค์ กรุงเทพ 11 กันยายน ตำรวจทางหลวงเชื่อปม ส่วยทางหลวง ต้นเหตุยิงสารวัตรแบงค์ เพราะบ้าน “กำนันนก”มีรถบรรทุกกว่า 100 คันซึ่งมีน้ำหนักเกิน “กำนันนก” พยายามติดต่อขอเจรจาก่อนหน้านี้แต่สารวัตรแบงค์ไม่ยอม วันนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงซึ่งไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกอีกครั้งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากปมปัญหาส่วยรถบรรทุกเพราะบ้านของ “กำนันนก”มีรถบรรทุกกว่า 100 คันซึ่งมีน้ำหนักเกินสารวัตรแบงค์ได้ดำเนินการตามกฎหมาย “กำนันนก”พยายามติดต่อขอเจรจาแล้วก่อนหน้านี้แต่ทางสารวัตรแบงค์ไม่ยอมเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาและเป็นเรื่องของนโยบายที่ต้องปราบปรามเรื่องนี้แต่เมื่อมีงานเลี้ยงและผู้บังคับบัญชาโทรศัพท์ให้สารวัตรแบงค์ไปร่วมงานเพื่อปรับความเข้าใจกับ “กำนันนก” “กำนันนก”กลับใช้โอกาสนี้ขอตำแหน่งให้กับหลานซึ่ง ได้รับการปฏิเสธอีกครั้งทำให้เสียหน้าเป็นที่มาในการสั่งการให้ลูกน้องจัดการ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกด้วยว่าการสูญเสียสารวัตรแบงค์ผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บังคับบัญชาระดับชั้นรวมถึงเพื่อนข้าราชการตำรวจอีกทั้งอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและย้ำต้องว่าดำเนินการกวาดล้างเลือดเสียหรือข้าราชการตำรวจไม่ดีให้หมดไปให้ได้ ด้านนายอภิชาติไพรรุ่งเรืองนายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยออกมาตอกย้ำประเด็นนี้ว่าประเด็นของคดีนี้เรื่องที่ “กำนันนก”สั่งให้นายหน่องยิงสารวัตรแบงค์ประเด็นที่บอกว่ามาจากการขอสลับตำแหน่งตำรวจเวรรถกับเวรวิทยุพอไม่ได้จึงสั่งยิงไม่น่าจะเป็นเหตุผลหนักแน่นพอน่าจะมีประเด็นอื่นด้วยซึ่งไม่อยากให้ตำรวจทิ้งประเด็นเรื่องส่วยทางหลวงและอยากให้ถอดบทเรียนเรื่องนี้ทั้งประเด็นการทำงานของตำรวจชั้นผู้น้อยที่ทำงานด้วยความเสียสละ อยากฝากประเด็นเรื่องส่วยทางหลวงนี้ถึงนายกรัฐมนตรีก่อนเกิดเหตุทราบว่าปัญหาส่วยจะกลับมารุนแรงอีกและปัญหานี้ลงรากฝังลึก 20-30 ปีที่ผ่านมาการบรรทุกน้ำหนักรถบรรทุกเกินและใช้ส่วยสติกเกอร์เป็นใบเบิกทางทำให้ถนนหลวงของไทยเสียหายต้องใช้เงินในการซ่อมบำรุงแต่ละปีเป็นเงินมหาศาลสำนักข่าวไทย